สวัสดีครับวันนี้ก็มาพูดถึง บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันนะครับผม ก็เมื่อวานนี้ก็ได้ประกาศคว้าตัวเรียบร้อยครับ คว้าตัวทางดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้นะครับผม ก็มีข่าวนะหูมานานนะครับว่าย้ายไม่ย้ายสรุปมาแล้วนะครับ แล้วก็เปิดตัวเรียบร้อยในเมื่อวานนี้นะครับ ที่ยืนยันได้ก็มาจากคลิปในแฟนเพจของทาง บีจี ปทุมนะครับผม ในเนื้อหาคลิปก็มีประมาณว่าโค้ชโอ่งอยู่ในห้องแต่งตัวนักเตะนะครับ แล้วก็เปิดกล่องกล่องหนึ่งขึ้นมาแล้วก็มองของในกล่องนะครับ แต่ว่าในกล้องนี่ก็ไม่ได้บอกว่าของในกล่องคืออะไรนะครับผม โค้ชโอ่งก็เปิดไปเปิดกลับนะครับผมเปิดเข้าเปิดออกดู แล้วกล้องก็จับมาอีกทีอยู่ที่ห้องเหมือนห้องนอนอยู่ห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะคนหนึ่งถือกล้องมือถือถ่ายนะครับผม พูดภาษาอังกฤษนะครับ ก็เดินมาดูว่าอะไรของอยู่ข้างในมีอะไรอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มาเปิดดูก็เป็นเสื้อของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับเจ้าตัวก็บอกว่า so beautiful อะไรประมาณนี้นะครับผม พอถือเสื้อขึ้นมาก็มาดูอีกทีก็ถ่ายตัวเองนะครับ ก็เป็นทางดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้นะครับแหมใส่เสื้อ บีจี ปทุมนะครับผม แล้วก็หันหลังก็มาดูเป็นเจ้าตัวใส่เบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดนี่ก็เป็นตำนานของหลายๆสโมสรเลยนะครับผม ซึ่งเบอร์เจ็ดของ บี จี ก็เป็นทางดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้ยืนยันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต้องมาดูกันว่าในศึกเลขสองนี้ทาง บีจี ปทุมกับดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้จะทางดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้จะพา บี จี ไปในจุดไหนนะครับผม แต่ดูดูทรงแล้วแชมป์ไทยลีกน่าจะได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนี่ต้องมาดูกันอีกทีว่าจะไปสุดได้ถึงไหนนะครับผม แล้วตอนนี้ก็จบแล้วครับ พากย์เกมบอลไทยขอลาไปก่อนนะครับผม อันนี้ข่าวสั้นครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ